ประมาณนี้นะ
พร้อมนะ
เออ ได้ไหม
อ่ะพ่อครับเป็นยังไงบ้างสำหรับเสดิร์ดแบน วันนี้วันที่สามแล้ว
ถือว่า ผลตอบรับ ดีมากเลยครับ
อืม
ดีมากเลยวันนั้นวันเปิดวงวันที่สิบสี่ สิบสี่กันยายนเมื่อกี้ครับ
ครับ
หลังจากเล่นเสร็จเจ้าภาพแล้วก็ผู้จัด
จอง
จองมาอีกนะครับอย่างเสี่ยท็อปคือเคยจองไว้แล้วแล้วก็มาจะมาจองอีกสิบห้าคิว
มันเยอะ โอ้โห
แล้วก็เจ้าภาพหลายๆเจ้าแล้วก็ลงเล่ามิตรภาพขอนแก่น
เออ
ลงเล่ามิตรภาพ โคราช
ครับ
นะครับแล้วก็หลายๆเจ้า
อืม
นะครับโอ้หลายๆร้านเลยที่โทรมาแล้วก็ไม่ไม่ได้กันอีก วันนั้นไม่ต่ำกว่าสามสิบสายนะ ถามเสด็จแบนเพราะดูไลฟ์สดไง
อืม
แล้วก็ตอนกลางวัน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 พรุ่งนี้อย่างนี้เราเราเอามารีรันอีก
เขา อ่าให้ได้ชมสักกันอีกสักหนึ่งรอบ
ให้ได้ชมอีกครับ เขาบอกว่าเกินคาด
มัน มันมันแซะแสดงว่าอ่าตามที่พ่อบอกว่าพ่อวางไว้นี่คือมันแซบละ
คิดว่านะครับรูปแบบการแสดงอร่อยครับ
อ่า
เหลือตั้งแต่โปรไฟล์ของศิลปินอาจจะยังไม่แข็งแต่ว่าด้วยแบรนด์ของสาวน้อย
อ่า อ่า อ่า
นะครับกับที่หนุ่มโจ ที่โปรโมทแฟนคลับหรือเจ้าภาพก็เชื่อมั่น ครับเราไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับสำหรับสาวน้อยเสด็จแบนครับ
ถือว่ามัน ถือว่ามันประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งไหมพ่อเพอเพลงก็ติดแบบอันดับสองมาแรงสามมาแรง
ตอนนี้ผัวป่ากับงามหลุดตอนนี้อยู่ที่
ที่ปล่อยเพลงแรก
TikTok เปิดได้ สามสี่ วันแล้วเนาะตอนนี้คน
อ่า
คนเล่นแผ่นเสียง
อืม
เพลงนี้ตอนผัวป่ากะงามโลดเป็นโสดกะงามเลยประมาณ
อ่า อ่า
สี่หมื่น ห้าหมื่น แผ่นเสียงแล้วนะ
อ่าโอ้
อืม
อยู่ที่ติ๊ก TikTok กำลังเป็นไวรัลครับ
คนที่ใช้อันนี้ใช้ใช้ที่ใช้แผ่นเสียงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ภูมิมันภูมิใจขนาดไหนพอพอมันขนาดนี้แล้วมันหายเหนื่อยเลย
โอ้ ภูมิใจครับ ทั้งที่ว่าชมพู่เราเราเรารู้ว่าลูกคืออาจจะไม่ไม่แข็งเรื่องโซเชียล
ครับ
แต่ว่าด้วยด้วยเราโปรโมทช่วยแล้วก็
อืม
อืม
เพลงเราเลือกเพลงที่ดี
อืม
ทางทีมเพลงเราเนี่ยทีมผู้อยู่เบื้องหลัง
อืม
ในการคัดสรรในการคัดเฟ้นเพลง
ครับ
คิดว่าใช่ที่สุดเราค่อยปล่อยมา
อืม ใช่เพราะหลายคนบอกว่าเพลงเข้ากับน้องดูร้องง่ายดูแบบจำง่าย
เพลงนี้นะครับให้อาจารย์ยุ้ยมนศักดิ์แต่งซึ่งเป็นเรื่อง คือชีวิตจริงของของชมพู่เลยครับ
ครับอืม
อืม
อืม
เอาชีวิตจริงมาแต่งเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืมพ่อคะแล้วเออเห็นพ่อบอกว่าที่อย่างเมื่อกี้พ่อได้คุยกันก่อนเนาะว่าพ่อจะมีการเปลี่ยนช่อง YouTube อันนี้คือยังไงคะพ่อ
คือเปลี่ยนช่อง YouTube ก็คือตอนนี้เนี่ยช่องสาวน้อยเพชรแพงคนติดตาม สองล้านสองแสนแปดหมื่นกว่าคน
อืม ครับ
ในตอนนี้คือ YouTube นะฮะ YouTube ช่องสาวน้อยเนี่ยมันมันหมวดมันให้ให้อยู่ในหมวดกิจกรรมบันเทิงทั่วไป
อ๋อ มัน
อ๋อ
ปรับเปลี่ยน selection ไปเป็น
ไม่ใช่บทเพลง อืม
หมวดของเพลงมันก็ไม่ไป
อืม
อ๋อ
ด้วย ดี เอ็น เอ ของช่อง
ครับ
อ่า
มันเป็นช่องทำคลิป
อ่า
อ่า
พอเรามาลงเพลง
อ๋อ
อ่า
มันก็เลย มันไม่ไปอ่ะ
อืม
อืมอืม
เพราะว่าดี
ครับเข้าใจ
เอ็น เอของมันมันมันเป็นช่องคลิปแล้ว
เพราะบางทีเราก็มีไลฟ์สไตล์ปกติที่เราลงคลิปด้วยในในช่องของ
อืม
ใช่ครับพอเราทำเพลงเมื่อกี้สองสามเพลงเริ่มเริ่มโดนปิดกั้น
เราแต่ไม่ได้ลงแค่เพลง อ๋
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 อ
แล้วล่าสุดเพลงนางฟ้าหน้าห้านของอุ๋งอิงโดนปิดกั้นพิมพ์หาก็ไม่เจอแล้ว YouTube
อืม
อ๋อ
คนที่อยู่เบื้องหลังก็คุยกับ creator ของ YouTube Thailand เลย
ครับครับ
คุยแล้วก็ก็คุยกันอ่ะเขาก็พิมพ์มาก็แคปไม่ดูเลยเขาบอกว่ายอดวิวมันมันมันมากกว่าผิดปกติไง
อืม อื
อื
เขาว่ามันเกิด
ม
ม
อะไรขึ้นเขาขอตรวจสอบไง
อ
อ๋
อ๋
ืม
อ
อ
มีอย่าง
เขาคิดว่า
แต่แต่
งี้ด้วย
อันนี้
มีการปัด
เออเข้าใจแล้ว
จริงนะฮะ
แต่แต่ YouTube จริงถ้าเกิดมันแบบขึ้นเยอะๆแล้วมันจะชอบแบบอย่างเงี้ย
คิดว่าอาจจะมี เออ อ่ะ
ยอดไลค์ยอดคอมเมนต์
มันนึกว่าเราปั๊มเพื่อเอารายได้
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
อืม
แต่คือนะตอนนี้เราก็มีแผนคิดที่จะเปิดอีกช่องหนึ่งเพื่อไว้ลงเพลงเลยใช่ไหมครับพ่อ
คือผมจะเปิดอีกช่องหนึ่งชื่อ สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
อ่าทุกคนจะได้ไป
อื ม
เป็นช่องที่เปิดสลับเพลงโดยตรงไม่วันที่สิบเก้าก็ยี่สิบ
ติดตาม อ่า
เดี๋ยวรอ confirm นะครับช่วยไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ
อ่าได้เลย
อ่าอันนี้ขอชื่ออีกทีหนึ่งขอชื่อช่องอีกทีหนึ่งพ่อ
สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
อ่า
สาวน้อยลำเพลินนี่เรคคอร์ด
ถ้า เปิดคำว่าลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเลยก็ มันต้องมีความเป็นสาวน้อยไง
อ่า
อ่า
อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
อ่
เออ
อืม
า
แต่อย่างไรก็คือเดี๋ยวพ่อจะโปรโมทผ่านทางหน้าเฟซ
นะครับ
นะ
บุ๊กส่วนตัวของพ่ออยู่แล้ว
ทางหน้า Facebook แล้วก็หน้าเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า
น่าจะลงเพลงแรกเป็นเพลงหมอลำ
อืม
เป็นเป็นเพลงของค่ายเราลำ
อืม
ลำเพลินไอดอลโชว์กับศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
อืม อืม
อืม
ครับซึ่งเป็นการร้องรวมของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ครับ
พ่อในขณะที่ตอนเนี้ยพ่อแยกลายความเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมา หลายๆที่ก็เริ่มที่จะทำตามพ่อแล้วเพราะเหมือนว่ายุคเนี้ยมันต้องมีการปรับมีการเปลี่ยนอะไรคือสิ่งที่แบบโอ้ทำให้พ่อแบบคิดได้ก่อนเขาก่อนใครในการที่แบบเราจะแบบ
อืม
ไม่รู้เราก็เห็นอย่างนี้เราก็คิดอย่างนี้เราเรามอง ไม่รู้อะเราเราก็คิดเป็น
เราต้องไม่หยุดนิ่งหรอพ่อเนาะ
ก้าวสู่วิสัยทัศน์พัฒนาอย่างต่อเนื่องเหมือนสโลแกนนะครับ
อืม
อืม
ส่วนที่ใครทำอะไรที่แบบว่า
ก็อย่างที่
เราก็ภูมิใจดีใจที่เราเป็นต้นแบบไง
อืม
อืม
ครับให้ให้กับวงการหมอลำมีหลายๆอย่าง
อืม
อืม
อย่างเช่นกลุ่มปิด
อืมกลุ่ม
พ่อค่ะแล้วนอกนอกเหนือจากกลุ่มปิดที่พ่อเป็นคนทำเนี่ยคือตอนช่วงหลังมาตอนเนี้ยมันมีแม้กระทั่งที่แบบว่าบางวงตอนเนี้ยเริ่มไปเอาเด็กที่แบบเด็กตามต่างจังหวัดเนาะ
ยังกลุ่มปิดยังไง
ครับ
อายุน้อยๆเริ่มเอามาปั้นให้เหมือนอุงอิง
เริ่มจะเอามาปั้นเหมือนอุง
อ๋อเหมือน
แล้วก็แล้ว
อะไร
เหมือน
ก็ค่อนข้างจะหลายวงแล้วด้วย
อย่างเงี้ย
เหมือนหลายๆคนที่ว่าคอนเทนต์เหมือนอุ๋งอิ๋งพ่อโจอะไรประมาณนี้ก็
อ่าใช่ค่ะ
อ่าครับ
เราไม่ได้ลิขสิทธิ์นี่ครับ
อ่าครับ
อ่า
ครับเราภูมิใจซะด้วย
อืม
นะครับที่นะครับเห็นแบบว่า ไม่รู้ว่าผมก็มันก็คนละคณะอยู่แล้ว
อืม
อืม
เราไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าให้กันไม่ได้ว่าอะไร
เอาใหม่
คือพ่อก็ไม่ได้ซีเรียสกับการที่แบบว่าหลายๆวงจะมาทำตามรูปแบบพ่อ
ไม่ได้ซีครับเพราะว่าไม่ได้มีการสงวนลิขสิทธิ์
อืมวงใครวงมันเลยเรา
อืม
ครับ
อืม
เราดีใจซะด้วยซ้ำ ครับเราเป็นผู้น้อย
อืม
ครับหรือ เราเราคิดว่าเราไม่ได้เก่งแต่ว่า
อืม
ถ้าคิดว่าเป็นการลอกเลียนแต่ถ้าลอกเลียนสิ่งที่ดีๆเหมือนผมอาจจะลอกเลียนคนอื่นมาหรือเปล่า
อืม อืมอืม
อืม
อย่างเงี้ย
ครับพ่อ
หรือ เราเป็นต้นแบบแล้วถ้าเป็นต้นแบบที่ดี
อืม อืม
ทำไปเลยครับ
ก็ควรเอาแบบอย่างเนาะ
ใช่ครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
พ่อเป็นยังไงบ้างไปถ่ายหมอรำไอดอลก็คือ
ว่า
พอดับสองก็เริ่มจีบน้องอุงอิงแล้วเห็นโดนจีบสามครั้งแล้วแฟนๆก็แซวกันใหญ่เลย
อ่า
อ๋อ อันพ่อพ่อดาบสอใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่
บางคนจริงจังก็มีอยู่นะ
อ่า
อ่ามีไหมมีไหมพ่อ
ครับมีมีคอมคอมเมนต์หลายของคอมเมนต์แต่ว่าคนเข้าใจเยอะอยู่หรอก
เออ อ่า
แต่เห็นคลิปแรกๆก็ อืมแบบเห็นคอมเมนต์กันแบบว่าโอ้งานเข้าแล้วนะพ่อโจผมก็งงอยู่อะไรอะไร
อ่า
คือเราลงคลิปแรกไป
อ่า
เอาตรงๆมันไม่ใช่คอนเทนต์ของผมนะ
อ่า
อ่า
ผมเดินไปไปเจอพอดี
อ๋อ
พ่อสอแกถ่ายของแก
ครับ
อ่า
ท่านถ่ายของแกไง
อ่า
ท่านถ่ายกับไอ้ทีมยูไอ้มือกล้องแก
ครับ
ก็เลยกำลังทำอันนั้นผมขอถ่ายตามผมถ่าย
อ่า
อ่า
ตามแกคอนเทนต์แรกที่ว่ามาจีบองค์ยิงแต่ว่าวันนี้มากับแม่อิ๋วเลย
อ่า อ่า อ่า
ครับเป็นคอนเทนต์นะครับเป็นคอน
เออ
อ่าเป็น
เทนต์นะครับ
ไปคอนเทนต์ย้ำย้ำ
คอนเทนต์อ่าแต่
เป็นคอนเทนต์นะครับที่ว่าดาบสอมาจีบองค์อิงไปอยู่วงนะครับเป็นคอนเทนต์นะครับ
อ่า แต่แต่แต่ลูกเราก็แกล้งเราเหมือนกัน
ครับเออ
<laughs> น้องผู้หญิงเห็นอยู่
ก็ ครับครับก็ตามน้ำกันไป ครับเพื่อความสนุกสนานของคลิปเหรอครับ
<laughs>
เออ
เออแต่เบื้องหลังก็คือมันก็คือดูน้องอุ๋งอิงแบบน่ารักผ่อนคลาย
อืม
ครับ
อืม
เหมือนน้องก็เริ่มแบบ
รีแลกซ์
เขาเรียกรีแลกซ์ขึ้น
กำลังเริ่มพูดเก่ง
เออ
ครับ
เออ
นี่ก็บอกพูดอยู่บอกนี่ก็พูดกับลูกอยู่ว่าคือวันหน้านี่หนูก็ต้องได้ไปคนเดียวหนูก็ต้องได้เก่งขึ้น
อืม
หนูก็ต้องไม่ใช่จะพ่ออยู่ตลอดเวลา
อืม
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 หนูก็ต้องหัดตัวเองหรือหัดพูดหัดอะไร
อืม
อ่า
ต่างๆครับไม่ใช่เราจะทิ้งลูกนะอันนี้พูดถึงคือเราต้องสร้างแรงบันดาลใจให้ลูก
อืม อ่า
ครับ
ได้ได้มีความสามารถได้เก่งขึ้นไง
อ่า
ใช่
อืม
ครับ
พ่อพ่อเคย
เรียนรู้ด้วยตัวเรียนรู้ด้วยตนเอง
อืม
พ่อเคยคุยกับน้องไหมว่า ถ้าวันหนึ่งไม่มีพ่อไปด้วยเนี่ยนะตอนนี้น้องโอเคอย่างในการที่แบบจะต้อง
ตอนนี้เอาตรงๆคือน้องอาจจะยังไม่โอเค
อืมอืม
อืมอืม
ครับเพราะว่าต้องอาศัย หน้าเวทีไม่รู้ว่าจะเจออะไรวันต่อวัน
อืมอืมอืม
อ่าอ่า
อ๋อ
นะครับอย่างเราก็เหมือนต้องดูหน้าเวที
ใช่
กับลูกตลอดแล้วก็อย่างเราก็ต้องเปิดตัวลูก
อืม
อืม
อ่าหรือปรับเปลี่ยนสคริปต์ตามหน้างานอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องอยู่ที่เรา
อ๋อ
อืม
ครับ
แต่ในทุกๆวันเราก็จะสอนให้เขามีสติตลอดทางทางหน้าเวทีไม่ว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับนางก็ถือว่าเก่งอยู่
อืม
อืม
ตัวนางก็เก่งอยู่นะแต่ว่าคือมันต้องใช้เวลาอีกนิด
อืม อืม
อืม
ครับ
ค่ะพ่อค่ะถามถึงงานใหญ่ที่จะเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสามเห็นว่าเตรียมจัดหนักจัดใหญ่แม้กระทั่งโชว์ของอุ๋งอิงก็พิเศษด้วย
เปิดวง
ครับ
ยังไงคะ
เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
เชิญแฟนคลับแฟนๆหมอลำนะครับ ยี่สิบสามกันยายนชมหมอลำสาวน้อยสอดแจงจังปังครับแจกงัวหาตัวแจกจักรยานไฟฟ้าสกูตเตอร์ห้าคัน
อืม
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 เงินสด อีกหลายรางวัลทองอีกสองรางวัล
อืม
อืม
ชมหมอลำสอดแจ้งแล้วก็รถแห่สาวน้อยสองคัน
อืม
อืม
แล้วก็เวทีสาวน้อยเสด็จแบนอีกหนึ่งเวทีตั้ง
อืม
เรียงกันเลยกับสาวน้อยเพชรแพงข้างกันเลย
คือเราเอาทุกอย่างของเราออกมาให้ได้
อ๋อ
ใช่ครับ
ชมหมดเลย
ใช่ครับเป็นวันแรกแล้วก็มีการปรับปรุงแสงสีเสียงชุดแดนเซอร์
อืม
อ่า
แล้วก็รูปแบบเวที ผมอยากให้ท่านไปชมดีกว่าอยากให้ท่านเห็น
อืม
อืม
เห็นเบื้องหลังบ้างแล้วล่ะที่พ่อเริ่มถ่ายลงใน Facebook
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะปล่อยภาพหลุด
ตัวเอง อ่าภาพหลุด
ของเวที
<laughs> ว่าแบบ
ภาพหลุด
มันมัน
อาจจะปล่อยภาพเวที
เออ
อ่า
พอรอบพอรอบพอรอบสำหรับรอบนี้ลงทุนไปกี่หลักค่อนข้างเยอะไหม
โอ้ หมดไปเยอะครับ
<laughs> เสียงอ่อยเลย
หมด
เสียง
เสียง
ไปเยอะครับ
อ่อย
อ่อยเลยอะ
แค่เห็นแค่เห็นว่าชุดน้องอุ๋งอิงก็เหยียบแสนเหมือนกันนะพ่อ
ก็เป็นเออเหยียบแสนแล้ว
จะพูดเฉพาะ เฉพาะเพลงโชว์เพลงเดียวซื้อขนเมื่อวานนี้ เพิ่งไปมัดจำ ห้าแสนสามหมื่นเฉพาะขนนกนะ
โอ้โห
โอ้โห
เฉพาะขนนกที่เสียบกับชุดแดนเซอร์
อันนี้โชว์
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
ไม่รวมผ้าไม่รวมอะไรไม่รวมช่างไม่รวมอะไรเฉพาะขนนกห้าแสนสามหมื่นกว่าบาท
โอ้โห
อันนี้เป็นโชว์ของใครครับพ่อ
เพลงโชว์วงครับ
อ๋อเป็นโชว์วัวโชว์เปิด
อ๋อโชว์วงเลย อืม
ทุ่มทุนสุดๆพ่อแล้วเห็นล่าสุดเปิดอ่านางเอก ของสาวน้อยคนใหม่น้องออมแอม ใช่ไหมครับ
เป็นโชว์วัฒนธรรม
อ่า
อืม
กับ โชว์ที่ที่นางแบบ เป็นท้าทายของนาง
อืม
อืม
ครับโชว์ใหม่น้องออมแอมก็น่าติดตามครับของพระเอกวัดของสุสายใย
อืม
ผมว่าปีนี้มีอะไรให้ดู
อืม
สาวน้อยแพงมีอะไรให้ให้ท่านมากกว่าที่ท่านคิดนะ
อืม
มีอะไรแบบมาเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใหม่ๆเซอร์ไพรส์
ชุดแดนเซอร์ ใหม่ทุกชุดครับไม่มีเอาชุดเก่ามา
อืม
renovate
อืม
เออ
อ่า
ครับลงทุนเยอะมากปีนี้
อืม
อืม
ครับแล้วก็เวทีมีลิฟต์สามตัวอ่ะบอกไปเลย
เอ
โอ้โห
อมีลิฟต์สามตัวด้วย
ครับมีลิฟต์มีที่ว่าส่งให้
อ๋
ศิลปินขึ้นมาเอ
ศิลปินขึ้นมาโผล่จากหลุมขึ้น
อ
อ
มา
อืม
ครับวันนี้เราไปซื้อไปส่งอยู่ที่บ้าน
อ่า
พอเปิดเปิดฤดูฤดูกาลแรกเนี่ยของเราที่จะเปิดที่บ้านก่อน แฟนๆในกรุงเทพและปริมณฑลจะได้ชม
เออจะได้รับชมได้ยังไงคะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อไหร่มีคิว
เออ
คือเปิดมาไม่กี่วันก็ไหลเข้ากรุงเทพเลยช่วงปลายเดือนครับ
กันมายัง โอ้
อ๋อ
ช่วงปลายเดือนก็คือจะได้เข้ามากรุงเทพแล้ว
ปลายเดือนเข้ามาในกรุงเทพครับส่วนท่านที่ไม่สามารถไปหน้างานได้หรือท่านที่อยู่ต่างประเทศเข้าชมในกลุ่มปิดครับ
อืม
อืม
ซื้อบัตรได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจที่เพจสาวน้อยนะครับ
อ๋อ
พ่อ
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ
เพราะในเรื่องกลุ่มปิดอย่างเงี้ยมันก็มีพ่อเจอไหมในเรื่องของแบบที่สร้างกลุ่มปิดอื่นๆขึ้นมาเพื่อหลอกหรือเจอมิจฉาชีพในในรูปแบบของพอมันเป็นกลุ่ม
อืม
มันก็มีแต่เพจปลอมอย่างเงี้ย
ปิดอย่างนี้เราเคยโดนเราเคยโดนไหม อ่า
เพจปลอม
ครับ
แล้วก็ไปหลอกบัญชีมันก็มีอยู่
อืม
อืม
ครับแต่เราก็สแปมไปเรื่อย
อืมอืม
มันก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆก็มีฉะนั้นคือให้ระวังเหมือนยูทูบเบอร์ก็เห็นหลายๆคนที่ว่าช่องแท้นะต้องอย่างนี้อย่างนี้ต้องช่องปลอมปลอมเยอะ
อืม อืม
อ่า
อืม
อ่า
ครับ
คือมันมีไหมพ่อที่แบบก็ก็เป็นแฟนคลับนี่แหละซื้อบัตรเข้าไปดูในไลฟ์แต่ก็คือมีการดูดออกมาข้างนอกเพื่อมาปล่อยให้คนอื่นได้ชมอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่อนุญาตครับ
ไม่ยังยังไม่เคยเหตุการณ์เกิด
นอกจากตัดลง TikTok ถ้า TikTok เราก็ เราก็ยัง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 คือปล่อยให้เป็นการโฆษณาไปแต่ว่าถ้า YouTube หรืออะไรเรายังยังไม่อนุญาตถึงขนาดนั้น
อืม อ่า อืม
อืม
ครับ
เพราะมันมันละเมิดไปเนาะเรายังไม่เคยเจอเคสแบบนั้นใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับยังครับยังครับ
อืม
อ่ะพอพูดถึงเพลงที่เตรียมปล่อยหน่อย
ฝากไว้น้ำครับวันที่สิบแปดนะครับเก้าโมงเช้านี่
อ่า
คุณเอมมี่แม็กซิมครับเล่น เอ็ม วี พร้อมกับอุงอิงครับ ผลงานเพลงใหม่ของนุ่มโจครับ ฮักสาวคร่าวแม่
อื
ตอนนี้ไปที่ TikTok ไปที่เรียวคนก็ติดตามดีครับ
อ๋อ teaser ยอดก็ไปหลายแสนแล้วพ่อ
อืม
ครับ
ใช่
ต้องขอกำลังใจขอพลังนะครับให้ติดมาแรงถ้าติดหนึ่งมาแรง
โอ้
บักเงาะน้อยกับซีเรนออมบันแพงแล้วก็มีรถแห่รถแห่เลยนะรถแห่สาวน้อย
อ่า
ล้อม
อ่า
เล่นรอบบ้านแพงเลย
อ่า
แล้วก็คุณเอมมี่จะแต่งตัวเซ็กซี่
เออ อ่า
อ่า
ล้างรถ
อ๋อรถรางรถแห
โชว์เลยล้างรถแห่โชว์เลย
้
เออ
พ่อทำอะขอย้อนกลับไปนิดนึงทำไมเราเราเลือกพี่เอมมี่ณตอนนั้น
นี่แหละมันถึงจะว่าวันเวลาของมันวันเวลาเป็นตัวจัดสรรมาจริงๆ
อืม
อืม
พอเพลงมาเราก็นึกถึงเอมมี่เลยนะ
อืมอืม
หรอ
จังหวะดี
เราเรานึกถึงเองเลยใช่ไหมพ่อ
สาวเถ่าก็สี่สิบว่าไงมันก็ต้องเป็นรุ่นเอมมี่ไหม
อ่า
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 รุ่นราวคราวนั้นนะ
อืม
อืม
ครับก็เลยต้องเอมมี่เท่านั้น
อืม
โทรหานางนางไม่ปฏิเสธเลยมา
อ่า
อ่า
ก่อนอีกหนึ่งวันอีก
อ๋อ
ถ่ายวันที่เก้านางมาวันที่แปด
โอ้
อืม
เออ
ถือว่าสุดยอดมากเอมมี่
ทำงานกับเอมมี่ happy ไหมครับพ่อ
โอ้ยนางไม่มีอีโก้เลย
อืม
อ่า
เพราะมัน
ไม่มีอีโก้ดีมาก
เพราะมันก็ยังมีแบบแฟนๆนิดๆหน่อยๆนะ
แล้วมากรุงเทพมาด้วยกันผมมาถ่ายรายการไอรอนนางก็ติดรถตู้มาด้วยกันนะนะนั่งคุยกันมาทั้งคืน
อ่า อ่า
อืม
นางน่ารัก
เพราะแฟนๆก็บอกว่าบางทีแฟนๆยังบอกว่าพ่อโจไม่น่าให้อีลาอ่าน้องอุ๋งอิงใกล้พี่เอมมี่มันก็จะมีบางคอมเมนต์อย่างเงี้ยอันเนี้ยพ่ออยากจะบอกอะไรกับ เอฟ ซี ที่ใช่ เอฟ ซี เราจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทุกวันนี้มันโลกโซเชียลเนาะ
อืม
มันเราทำดีขนาดไหนมันก็จะมีคอมเมนต์ที่ไม่ดีบ้าง
อืม
สิ่งไหนเราก็ปล่อยวาง
อืม
ครับเรารู้อยู่ตัวเรารู้อยู่ว่าลูกกำลังทำอะไรเรากำลังทำอะไรทีมงานเรากำลังทำอะไรแต่ท่านปรับปรุงมาสิ่งไหนที่มันเป็นคอมเมนต์ในทางทิศทางเดียวกันเยอะแล้วเราเรามองแล้วมันใช่เราต้องปรับปรุงเราต้องปรับปรุงเลย
อืม อืมเรารับฟังตลอดใช่ไหมพ่อ
ครับ ใช่ครับใช่ครับในส่วนมันก็มีคนที่เกรียนอยู่แล้วไง
อืมอืม
แล้วเราหัวซาทุกคอมเมนต์มันก็ไม่ได้ครับ
อืม
อ่า
เพราะแต่รายการหมอลำไอดอลคือวงเรายึดพื้นที่ช่องเลยนะครับ
ถ้า YouTube น่าจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
<laughs>
ถ้า YouTube เพราะว่าผมผมผมดูเหมือนกันไงผมดู feedback เหมือนกัน
ใช
เออ่
ถ้าถ่ายทอดสดวันไหนอย่างวันนี้อย่างเมื่อวานนี้
อ่า
ถ้าเป็น YouTube โอ้โหอุ๋งอิงสาวน้อยสาวน้อยสาวน้อยพ่อโจสาวน้อยอุ๋งอิง
อ่า อ่า อืม
สาวน้อย
อ๋อ
มันมันดีใจขนาดไหนพอแบบโหแฟนๆดู
ครับที่ YouTube
real time มากดูจนจบแบบถือว่าเป็นการแบบสนับสนุน
ครับ
ทางเฮียหน่อย
ขอบคุณมากต้องขอบคุณเฮียหน่อยด้วยนะครับผู้นะครับบริหารสำหรับรายการนี้แล้วทักมาหาผมผู้จัดรายการนี้ครับหมอลำไอดอล
อืม อืม
ฝากไว้ด้วยนะครับที่ช่อง Workpoint on Air วันศุกร์กับเสาร์วันศุกร์เวลาหกโมงเย็นถึงทุ่มวันเสาร์เวลาบ่ายสามสิบห้านาทีครับ
เป็น uncut ใช่ไหมพ่อมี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 จะแบบเต็มกับ
อะไรนะฮะ
uncut ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
อืม
ฝากไว้ด้วยนะครับ
เฮียหน่อย เฮียหน่อยทุ่มมาก
สุดยอดครับรายการนี้
แล้วพ่อเห็นเทปแรกหรือยังที่ลูกสาวเราน้องอุ๋งอิง เล่นกับอ่ายอดน้องผู้ชายซะแล้วอ่ะเราเห็นหรือยังเราตกใจไหมตอนนั้นอ่ะ
มันก็เป็นรายการเนาะมันก็เป็นเกม
อ่าเป็นเป็นเป็นสีสัน
เออ
ใช่ใช่นางนางก็ขออนุญาตอยู่นะ
อ่าอะไรอย่างเงี้ย ขออนุญาตพ่อไหม
ขออนุญาตนะพ่ออย่างนี้กลัวพ่อดุกลัวพ่อด่าอย่างเงี้ย
กลัวพ่อดุไหม
อ๋อมาบอก
เอาเลยเต็มที่เลยลูก
อ่า
ก่อน
ถ้าการแสดง
ก่อนจะเล่นมาขอพ่อก่อนด้วย
อ่า
ใช่ครับ
ปรึกษาว่าจะทำดีไหมอะไรอย่างนี้
ครับ เอา ผมอีกสองเพลงจะขึ้นเวทีแล้ว
โอเค
อ๋อโอเค
อ่าโอเคครับพ่อ
ได้ขอบคุณค่ะพ่อ
ครับฝากไว้ด้วยนะครับฮักสาวเข้าแม่ฝากไว้ด้วยนะครับฮักสาวเข้าแม่วันที่สิบแปด กันยายนนะเก้าโมงเช้าอีกนี่แหละครับเช้านี่วันที่สิบแปดเนี่ย นะครับ ฝากไว้น้ำครับขอคนละแช่เอาให้ติดหนึ่งมาแรม YouTube Thailand อันดับหนึ่งในประเทศไทยขอนะครับ
ช่วยกัน